โสณนาไซยติโดตบวยเดกัวเรไซเนาะอยูลภพยูไนเต็ดโตบวยเด่สะเต่งเนาะทัลลันควายเนินซ่องเนเกียนเอาเวดาลูล1ชินหน่วย2ขนาดนั้นลาตอน1ชินหน่วย2กูละบัยซอสซันเนอเว่สะเต่งเนาะมาชมเนาะเจลโบอเว่อัพโหลดไปยังคอนเนททําหัวละเจ่มมากะลอละลูกกัญชนาบุรีหรือสิรัสไซเนอเว่ทําหัวนึงอ่ะเนาะชิคลายอาซาเนี่ยชิคลายอาซาเนาะนนทียลทีน่ะทีอย่าทีหลอบาสขวาเด สาคู ienne, สาชูเมอไซเอซเดยาัซยนี่ยผนี้สิ้นนะคาซิเว่มาสิโรเซเน่อามานซีบอามาซีงุบเนากชาวันลองข้นั้นซาเมซาฟเลเจอโอเลบาลานาะว่าผูนี้สิ้นกชาววคาซี่กชาวสิโรเซเน่เออเนยางเนี่ยเดี๋ยวเราคุยดาดามเชื่อมิวมิวเนาะเอว่นคุยมัลบาลาเลยพมมุเซีเวนนะเนี่ยแกาพรมูงที่ยาเฮลลยเนียพลควานอว่าอามานทิยเนี่ย